คุณผู้ชมคะ Cooking Guru สัปดาห์นี้นะคะ นานากับเชฟประจวบมีเมนูแสนอร่อยมาฝากค่ะ เป็นเมนูสเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศ เชฟขาสเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศเนี่ยเป็นสเต็กอกไก่
อ่า
แล้วก็มีซอสมัสมั่นแต่มัสมั่นปกติใช้มันฝรั่งเชฟใช้มันเทศใช่ไหม
ฮะ ครับ ครับอันนี้ก็คือเราจะทำเหมือนกับทั่วๆไปเนี่ยถ้าแกงเนี่ยน้ำก็จะค่อนข้างจะฉ่ำจะเยอะแต่นี่เราทำลักษณะเขาสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยลักษณะที่เราจะใช้อกไก่ทอดแล้วก็ทำน้ำซอสแกงนี่เนี่ยทุกอย่างไม่เพี้ยนเป็นอาหารไทยของเราแต่เราจะนำเสนอแบบของตะวันตก
ค่ะ โอ้โห
ครับ
มาค่ะขั้นตอนการทำสเต็กนะคะเดี๋ยวเชฟจะปรุงรสสเต็กก่อนใช่ไหมวันนี้เลือกเป็นอกไก่
ทอดไก่ ครับ
อกไก่ของเชฟจะแล่เป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นโรยเกลือนะคะเป็นเกลือป่นเสริมไอโอดีนกับพริกไทยป่นนะคะ สองด้านเลยเพื่อจะให้มีกลิ่นหอมๆแล้วก็มีรสชาติด้วย จากนั้นเนี่ยนะเพื่อให้ตัว ผิวหน้าของไก่เรา
อ่าฮะให้มันมีสีเหลืองด้วยสวยๆแล้วก็หน้าลื่นๆด้วยนะ
สีสวย อ่ะใช้แป้งค่ะวันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะคะแป้งอเนกประสงค์ในตำนานที่ทำขนมและทำอาหารได้สารพัดเลย วันนี้เมนูของเราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะคุณผู้ชมน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะสกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวปลอดภัยในการประกอบอาหารค่ะจะจี่ก็ได้จะทำเครื่องแกงก็ได้นี่นะ ตรงนี้เนี่ยจะมีมันเทศหอมแดงแล้วก็อกไก่ที่เราปรุงรสแล้วนะคะ
ครับ ในเวลาเดียวกันเราก็จะใส่หอมแดง ที่เราปอกทั้งลูกนะฮะแล้วเราก็ไป ลวกน้ำพอให้เขาตึงๆแล้วเราก็ทอดไปพร้อมกับไก่
คือหน้าตาดูเหมือนอาหารฝรั่งเลยตอนนี้
ครับ
แต่ถ้าไม่อ่านเมนูเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆนะว่าวันนี้เชฟทำอาหารไทย
มันนี่เราก็ใส่ลงไปด้วยทอด
มันเทศนะคะ
ไก่เราทอดแค่ให้ผิวตึงๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปคลุกในน้ำแกงของมัสมั่นอีกครั้งหนึ่ง ไก่เราก็จะสุก ส่วนมันอันนี้เดี๋ยวเราจะทอดให้มีสีอีกเล็กน้อย
ได้ไก่ได้มันเทศได้หอมแดงแบบนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวเรามาทำตัวมัสมั่นกันดีกว่ามัสมั่นวันนี้จะคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยใช่ไหมคะ
มัสมั่น ครับ
น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำพริกแกงมัสมั่นตราโลโบนะคะ มีความร้อนแรงของกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรนี่หอมมาก ไม่ต้องโขลกเครื่องแกงเองอีกต่อไปแล้วคุณ สีสวยได้มาตรฐานกลิ่นหอมมากๆเลย นี่ หลังจากผัดเครื่องแกงของเราจนเครื่องแกงของเรากระจายตัวแล้วค่อยๆใส่นี่เลยค่ะอัมพวากะทิ 100% รอบหนึ่งก่อนไหมเชฟ
เดี๋ยวแป๊บเดียวให้พริกแกงขึ้นฟูก่อน
โอเคได้
เอาละขอกะทิ
โอเคนะ
ครับ
อัมพวานะคะ หลังจากตัวมัสมั่นของเรานะคะร้อนใส่ไก่ของเราตามลงไป
ส่วนมันกับไอ้หอมแดงเราก็จะใส่ไปพร้อมๆกันเลย
ใส่หมดเลยนะ
ครับเพื่อต้มเคี่ยวให้เข้าเนื้อเหมือนกัน
ได้ค่ะ เพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิมนะคะ มิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ มัสมั่นเนี่ยจะต้องมีรสอมเปรี้ยวนิดนึงเนาะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเคี่ยวต่อจนกระทั่งตัวมัสมั่นของเรานุ่มนะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ครับ
ตักมันเทศตักหอมแดงแล้วก็ไก่ของเรานะคะลงภาชนะเสิร์ฟเลย หน้าตาดูเป็นแบบ อาหารฝรั่งหรูๆอะ
สากลสากลสากล
ที่ไปทานจานใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็แบ่งกันทานอะ แต่ดมกลิ่นแล้วอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยมัสมั่นนี่นะ สุดยอดเลยเชฟ เป็นมัสมั่นที่ สู่ครัวโลกจริงเชฟค่ะ
สู่สากลได้
โอ้โห แต่งหน้านะคะเชฟเนี่ยจะมีหน้ากะทิข้นๆราดหน้ามัสมั่นของเราด้วย สุดยอดเลยเชฟ หอมแดงเจียวถั่วลิสงคั่วหอมๆ
นี่เข้าองค์ประกอบของมัสมั่น 100% เลย
โอ้โห ท้องร้องแบบ ในเวลาบ่ายสามอะ ตายละ น่ากินเหลือเกินสเต็กมัสมั่นไก่กับมันเทศหน้าตาน่ารับประทานมากๆอยากให้คุณผู้ชมลองเอาสูตรของเชฟประจวบไปลองทำดูนะคะการันตีความอร่อยด้วยกลิ่นตรงนี้ที่หอมเหลือเกินล่ะ